ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายเห็นซากคันไถแล้วเศร้า เห็นนาที่ร้างนั้นมีแต่ฟางแทนรวงข้าวเห็นเขี้ยวที่เกี่ยวเหน็บติดเสา เล่นเอาใจเรา สะท้อน ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำสองมือข้าเคยหว่านดำฤดูฝนพรำหน้าก่อน แต่มาปีนี้ฤดีข้าแสน จะสะท้อน เพราะมาไรคู่กอดเคียงหมอน ทิ้งให้เรานอน เดียวดาย รอยไทยเอ่ยข้าเคยไทยหวาน ไปยังไงต่อละบัดนี้ ไถหวานเสร็จแล้วที่เหลือก็ดูแลกันเอาเองแล้วกันนะ มันอาจจะตะกุกตะกักนิดหนึ่งนะครับ หนึ่งงานเพลงเพราะๆมาช่องนี้ฟังเพลงฟรีเสียเฉพาะค่าเน็ต สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทย สวัสดีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาว พี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่า พม่ารามันนะครับ น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้เอ้ยไม่ใช่ปลูกได้ น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนมัลเบอรรี่เขาตาเที่ยง@นครพนมนะครับกลับมาเจอกันเหมือนเดิมเป็นประจำ ผ่านไป4 เดือน 4 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก ทำทาดาดำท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 ำดูดิครับดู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  ดู ดูความดกของ หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้าหนวดป๊าดมันคือมาดกขนาดนี้ดกกระเดี้ยกระด้อ ดกจนไม่รู้จะทำยังไงฮะ อย่างนี้เขาเรียกว่าดกวัวตายควายขวิด <laughs> ดกจริงๆนะครับ นะวันนี้น้าหนวดก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะครับ นะผ่านไปตอนนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่4นะครับ ที่ หม่อนของเราเนี่ยเริ่ม ติดดอกออกผลมานะครับดกช่วงนี้ยังให้น้ำอยู่นะฮะดูน้ำยังตีปิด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  ต้องมาเปลี่ยนน้ำเดี๋ยวน้าหนวดพาเพื่อนๆมาดู อย่าดูต้นเดียวเดี๋ยวหาว่าดกต้นเดียวต้นนี้เป็นต้น ดกพิเศษนะครับ คล้ายๆกับมะนาวของพี่ต้อมนะต้นนี้ก็เป็น Mulberry ไต้หวันสตรอเบอรี่ดกพิเศษ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับดูต้นอื่นบ้าง นี่ทางนี้ ต้นนี้กำลังเริ่มแตก ที่ออกแล้วก็ออกนะครับ บางตาก็เนี่ยเหมือนประมาณเนี้ย อันนี้ก็ยังออกไม่สุดนะฮะ ยังเบ่งอยู่ตอนนี้ <laughs> ยังเบ่งอยู่นะ ดูนะครับแต่ว่าการันตีได้เลยว่าทุกตาเนี่ยนะครับต้องมีลูก นะฮะคือเรื่องของความดกเนี่ยการันตีได้นะครับ เอาจริงๆแล้วปลูกหม่อนให้ ติดผลเนี่ยก็ไม่ได้ปลูกยากเท่าไหร่ นะครับหลายๆท่านก็พยายามสอบถาม คือนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมจะพยายามลงคลิปถ้า เพื่อนๆได้ดูคลิปนะครับตั้งแต่เริ่มจากการใส่ปุ๋ยอะไรแบบนี้นะฮะริดใบใส่ปุ๋ยนะครับแล้วไปจนถึงช่วงของ การทำผลเนี่ยนั่นเราจะพยายามนะครับพยายามลงคลิปให้ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่าบางทีหลายๆท่านก็นะครับก็ไม่มีเวลาดูอันนี้ผมก็เข้าใจนะฮะ นะครับก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับเพราะว่าหลายท่านสอบถามมากเลยว่ามันไม่ติดผลอันนี้หนอนนี่อดึบ นี่ เห็นไหมฮะ <laughs> ไป โยน ทิ้งไปโยนทิ้งไป นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาคลิป ถ้าดูคลิปเนี่ยเวลาดูเหมือนทำผลทำยังไงให้หมอนมันติดผลเนี่ยนะครับผมพยายามลงรายละเอียดไว้ในแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถจะย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ฮะนี่ เดี๋ยวดูต้นอื่นอีก นะครับ เนี่ยก็จะมี ความดก แบบว่าขอแค่เธอแตกตามานะครับก็ออก ตอนนี้ก็ อย่างที่บอกนะครับตอนนี้ เราเวลาล่วงเลยผ่านไปก็ เข้าสัปดาห์ที่4นะครับย่างเข้าสัปดาห์ที่4เดี๋ยวแบบนี้ไม่นานนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มสุกแล้ว นะฮะเดี๋ยวจะเริ่มสุก ก็ถือว่าประมาณ30 ถึง 45 วันนะฮะ ส่วนมากก็จะอยู่ที่ประมาณ30กว่าวันนะฮะเดือนกว่าๆนะครับนะฮะก็จะสุกนะครับ ดูนะครับ ดูผลดกดกจริงๆนะครับดกจริงๆ เนี่ยใครที่ ปลูกหม่อนเพื่อทำผลเนี่ยนะครับ ปลูกได้เลยแล้วไม่ผิดหวังนะครับคือขอแค่ออกผลถ้าติดผลสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะต่อไปก็ติดอยู่นั่นแหละนะครับใบร่วงก็ออกผลใบร่วงก็ออกผลอยู่นั่นแหละพวกนี้นะ ฮะคือเขา เรียกว่าอายุเขาได้แล้วนะครับเขาพร้อมแล้วนะครับ เอามาดูต้นนี้อีก นะฮะ ผมจะพาให้เพื่อนๆได้ดูว่า เขาจะติดผลทุกต้นนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะ ติดทุกต้นแล้วก็แตกมาเนี่ยแทบจะทุก กิ่งนะครับก็จะมีผลหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกิ่งเล็กกิ่งใหญ่กิ่งล่างกิ่งบน ดกจนถึงโคนหมด นะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยออกหมดเลย ส่วนกิ่งที่เป็นแบบนี้นะฮะยอดเริ่มยาวมาแล้วเราก็ เด็ดยอดออกนะครับ เด็ดยอดออกเดี๋ยวเขาก็จะไปเลี้ยงผลของเขา ครับยอดที่ เริ่มโผล่มายาวๆแล้วเนี่ยนะฮะเด็ดออกถ้าไม่เด็ดออกเขาจะกลายเป็นกิ่งกระโดง เวลาเราทำผลครั้งต่อไปมันจะยาก เนี่ยดูฮะเห็นไหมครับ ดูดกสิครับดกดกอะไรเบอร์นี้โอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้องเลย ดกจน พูดไม่ออกบอกไม่ถูก เนี่ยคือถ้าเราปลูกแล้วเราสังเกตเขาดีๆเนี่ย นะครับก็ไม่ยากเลยนะฮะ สำหรับการปลูกหม่อน เนี่ยดูนะครับ เห็นไหมฮะ ดก ดกจริง ไม่ได้ติงนางเอาดกกันเข้าไป <laughs> ปีนี้ต้องทำวายบ้างแล้วแหละเอาทางนี้บ้างทางนี้บ้าง แถวสองแถวสอง นี่ ดูสิครับดู โอ้ย ดกจะเป็นลม <laughs> ดกจนน้าหนวดจะเป็นลม เนี่ยปีนี้เราต้อง แข่งกันกับไก่แล้วก็นกนะฮะ เพราะว่าพวกหล่อนรู้สึกว่าจะชินกับการกินมากแล้วเดี๋ยวนี้ นะฮะ เห็นไหมครับ โอ้นี่ไม่รู้โดนอะไรนะครับ นี่ นะครับ ถ้าหม่อนเราปลูกแล้วทีเนี้ยแบบเนี้ยแล้วมันร่วงนะครับ แสดงว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเก็บผลเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้อง ไปตกใจอะไรนะครับ นะคือถ้า ติดผลมาแล้ว แล้วทีนี้เขา ร่วง เขาเหี่ยวขั้วเขาร่วงอะไรประมาณนี้ นะเขาไม่ต้องไปตกใจนะครับเดี๋ยวล็อตต่อไปเขาก็จะติดผลเขาเอง อันนี้ให้ดู ความดก ดกมากขอสักรูปสิตรงนี้ ย้อนแสงไหมฮะ แกล็บ เอา ดูต้นอื่นบ้างเอา แบ่งๆกันดูหลายๆต้นนะเดี๋ยวต้นโน้นต้นนี้น้อยใจอีกว่าพ่อไม่ดูหนูเลย <laughs> เนี่ยอย่าลืมนะครับอย่าลืมเด็ดยอดนะฮะ สำคัญนะเรื่องของการเด็ดยอดเนี่ย นะครับ นี่ดูเห็นไหมฮะนี่ แตกตั้งแต่ตาล่างขึ้นมาเลยฟืดขึ้นมาเลยนี่ แตกหมดเลยเนี่ย สวยงามครับแบบเนี้ย สวยงามและปีต่อไปเราไม่ต้องไปตัดกิ่งแต่งกิ่งกันแล้ว ถ้า ปีต่อไปเนี่ยเราไว้กิ่งเลยแต่ว่านั่นแหละเราต้องเด็ดยอดนะครับ ถ้าเราไม่เด็ดยอดเนี่ยเราก็ต้องตัดแต่งกิ่งอีก เนี่ยยอดเขาเริ่ม โผล่ออกมายาวๆแบบเนี้ย ยอดที่สั้นๆอยู่อย่าก่อนนะครับให้พอได้สัก 4-5 ตาก่อนจังเด็ด นะครับ โอ้ดก ดู ผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูแล้วเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยววันนี้ทีมงานของเรากำลังริดใบ ลำออสตุรกีอยู่ นะครับผมก็ไม่ได้พาไปดูหรอกริดอยู่ข้างบนเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันก่อนผมก็ริดใบให้ดูแล้ว นะครับ วันนี้เรามาดูหม่อนดกกัน เนี่ยปลูกหม่อนก็ได้กินหม่อนแน่นอนฮะ นะครับแค่เรามีความเข้าใจเขา พืชพวกนี้ก็ทำความเข้าใจไม่ยากจริงๆนะ นี่ดูไปเบียดกันเอาเบียดกันซะ ดูฮะ ดกจริง ผลค่อนข้างที่จะมีขนาดที่สวยด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ถือได้ว่า อย่างที่น้าหนวดได้บอกเพื่อนๆไปนะครับว่าโอเค นะฮะ ไม่ได้โม้นี่ดูต้นเล็ก ซุปเปอร์จิ๋วตัวนี้ต้นซุปเปอร์จิ๋ว นี่ดูลูกซุปเปอร์จิ๋วซะก่อน ธรรมดาที่ไหนเห็นไหม นะออกหมดเลยเนี่ย เล็กๆน้อยๆไม่แก่เอ้ยไม่แก่เล็กๆน้อยๆไม่เกี่ยวออกหมด ขอแค่พ่อให้พ่อบอกนะหมอนบอก ขอแค่พ่อบอกหนูออกหมด <laughs> นี่นะฮะตอนนี้ก็คือยัง ไม่ 100% นะครับ ก็ออกไปประมาณสัก 70-80% นะครับเดี๋ยว เขาก็จะค่อยๆทยอยออกจนใบพวกนี้เขียวแล้วก็ปลก นะฮะเดี๋ยวน้าหนวดจะเอามา ถ่ายให้เพื่อนๆดูกันใหม่ นะครับถ่ายดูใหม่นี่ผมให้ดูนี่ ที่ผมบอกว่ามันจะออกมาเป็นกิ่งกระโดงนี่ เนี่ยท้ายมันเป็นกิ่งยาวๆแบบเนี้ย เนี่ย ต่อไปเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนี่มันเริ่มเป็นกิ่งกระโดงตอนนั้นนะฮะ พอเป็นกิ่งกระโดงแล้วแบบเนี้ยจริงๆแล้วเราต้องโน้มเพื่อให้ได้ผลเนี่ย ถ้าโน้มเนี่ยจะคักกว่าแต่อันนี้ก็เราปล่อยไว้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าน้ำเราพอนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีก็คือเราต้องเด็ดยอดตอนที่เขายังอ่อนๆอยู่ พอเด็ดยอดแล้วก็จะออกมาลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยจะค่อยๆทยอยออกมาเนี่ย เห็นครับ เนี่ย ลักษณะก็จะออกทุกตาเลยไหมครับเนี่ย ประมาณ5ตาเห็นไหม1 2 3 4 5เห็นไหม5ตามันก็จะสวยพอดีแล้วออกหมดเลยออกง่ายออกโอ้โหออกป๊าด นี่เห็นไหมครับเอาล่ะ วันนี้ก็พามาดูเฉยๆสำหรับคนที่ชอบมัลเบอรรี่ ผลไม้ แห่งการบำรุงดูแลสุขภาพร่างกาย กินแล้วหล่อกินแล้วสวย กินแล้วรวยความสุขนะ แต่ว่าเรากินมัลเบอรรี่ไปแล้วสุขภาพเราดีไงเราก็มีความสุขนะครับ ปลูกไว้ติดบ้านไว้ นะครับ วันนี้น้าหนวดลาไปแล้วก่อนจากกันแม้ทีมงานของผมนะฮะ ฝากเพจหน่อยบอกว่าน้าหนวดฝากเพจหน่อย นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยทักผมมานะผมไม่มีเวลาที่จะ ได้คุยกับใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรก็คุยไปทางเพจของ Mulberry เขาตาเที่ยงนครพนมแล้วกันนะครับเพราะว่าน้าหนวดเนี่ยเพิ่งตัดหญ้าวันนี้ผมเพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะครับตัดหญ้าแปลงดำออสตุรกีแล้วก็ที่เหลือเมื่อวานนะครับ พอตัดเสร็จปุ๊บวันนี้ก็ เดี๋ยวก็ไปริดใบอีกคือมันมีงานมันวนเวียนวนเวียนอยู่ในนี้นะครับ พองานมันวนเวียนในนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาคือเวลาพักถามมีเวลาพักไหมเวลาพักก็คือเวลาทำงานเลย <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่า น้าหนวดยุ่งจริงๆต้องทำงานก็ทำไปเรื่อยๆแต่ว่าก็มีความสุขนะครับ นะก็ขอบคุณทุกท่านก็มีอะไรนะฮะก็สามารถจะทักไปได้ทาง เพจนะครับMulberry เขาตาเที่ยงนครพนมหรือว่าจะเป็น ID Line นะครับ ID Line 0954321434 นะครับ มีอะไรอีกไหมหรือว่าจะ สอบถามมีปัญหาอะไรก็สามารถจะสอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ สอบถามน้าหนวดไม่ได้เดี๋ยวมีเวลาน้าหนวดจะตามไปตอบให้หมดเลยข้อความนะครับ นะฮะแล้วก็ฝาก ช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะฮะ ปลูกได้เราก็ต้องขยายเป็นด้วย นะฮะ เพราะฉะนั้นรับรองว่า นะครับต่อไปเนี่ยการเกษตรมันเป็นอาชีพที่ถือว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงและก็ยืนยาวได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เข้าไปได้เลยนะครับช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับอีกช่องหนึ่งช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับวันนี้มีพี่ท่านหนึ่งแกมา ขายเครื่องกรองน้ำให้พี่สาวทีนี้พี่สาวแกซื้อเครื่องกรองน้ำไว้แกมาเห็นหม่อนน้าหนวดแกก็เลยซื้อหม่อนไป พอซื้อหม่อนไปเสร็จปุ๊บเนี่ย แกอยากซื้อมะนาวด้วยนะ น้าหนวดก็บอกว่าเอาไปเถอะเอาพี่ผมแบ่งให้พี่กิ่งหนึ่งพี่สาวส่งมาให้จาก อะไรนะพี่สาวส่งมาให้จาก ปทุมธานี นะครับก็ขอให้พี่ต้อมได้บุญได้กุศลให้สวยๆรวยๆนะพี่ต้อมนะพอดีผมแบ่งให้เขาไปกิ่งหนึ่งวันนี้ก็ไม่ได้คิดตังค์แกหรอกนะฮะก็ให้แกไปปลูก นะครับก็ขอให้พี่ต้อมมีมะนาวกินตลอดปีตลอดชาติ นะครับมีความสุขมากๆด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับไปกดติดตามช่องพี่ต้อมกันด้วยกันแล้วกัน ต้อมปลูกผักสวนครัว การ์เด้นแพลนแล้วก็ยังมีช่องในเครือของพี่ต้อมอีกหลายๆช่องนะก็เข้าไปดูกันได้นะครับวันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ